โอ้สรุปพวกคุณเนี่ยพวกคุณจะไปแอบที่ไหนอะ
ที่นี่โคตรเนียนอ่ะ
ทุกคนจะแอบที่ไหน ทุกคนวันนี้ผมจะแบบมาแกล้งพวกมันนะเว้ย ให้แบบอึ้งไปเลยว่า ความโกงนี่มันระดับอะไร ความเหลี่ยมนี่คือระดับอะไรเดี๋ยวตัดไปเลยตอนนี้นับเลยพร้อมพร้อมยังเนี่ยมามารวมกันก่อนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับเลยเดี๋ยวค่อยนับ โอเคเดี๋ยวนับเลย นับแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
จะพาไปตรงนั้นแหละ
หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง
นับไวซะด้วย
สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เข้ามา
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบไปแล้วนะ Let's go แม่งอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะใครแม่งมาทำทานนะแข่งตรงนี้วะเนี่ย
เราเอง
อ๋อ เดี๋ยวซ่อมทานนะแข่งแป๊บ <laughs> เออมึงกลับอะไรกลับอะไรกลับอะไรกูจำได้แล้วเสียงใครอะ แม่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอยากรู้จริงแม่งอยู่ไหนวะ ที่เดิมปะเนี่ยใช่ที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่
แน่ใจเหรอ
แน่ใจร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เรานี่แน่ใจหนึ่งพันล้านเปอร์เซ็นต์
ไหนลองเช็คข้างล่างหน่อย <laughs> ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ ใครบอกว่าจะรอดวะ บุมบุมบุมมา headshot
ตายเลย
Spectator เลย spectator เลย ไอ้ป้ายสังคัง ไอ้ป้ายสังคัง
ไม่รอดแน่เลย เลี่ยงแน่เลี่ยงแน่
<laughs>
จุ๊บเว้ย
มึงถูกเจอแล้วมึงถูกเจอแล้ว
โอ้ยไม่ใช่
ไอ้เจ้าน้ำตาลมึงเด่นเลยเด่นกับธรรมชาติมึงคิดว่าคน คนใต้เขาไม่เห็นยังไงวะ
เอาปิง
ปังปังปัง ไม่ก็มึงถูกเจอแล้วไงเออ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
กูจะบินตามมึงเรื่อยๆหลอกหลอนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบหน่อยเงียบหน่อยเว้ยเงียบหน่อยนี่แหละคือวิธีชนะของกูเว้ย เดี๋ยวแสดงให้ดู
เฮ้ย
โคตรเกรียน โคตรเกรียน
เกรียนจัดเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้เกรียนทับคิว
ตับคิวมามาตึงว่ะ โอเครอบนี้เอาดีๆเอาดีๆนะ